สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูกวางค่ะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหนองใหญ่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ ไปกันเลย <laughs> เขินจัง คือเราต้องทำอีกหลายครั้งนะ และนี่เราก็ถึงแล้วนะคะสะพานชมกวางหนองใหญ่แอทชุมพร ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่บนสะพานไม้เคี่ยมแล้วนะคะ มันร้อนมาก โอ้
8 5 3
3ถุง50ใช่ไหมพูดเอาเท่าไหร่
ครับ
50
ครับ มาเลยพี่
ขอบคุณครับ นี่ไง
มันร้อนแล้วมันร้อน
กวางรอแล้วเหรอ ว้าว กำลังหันมองแล้ว ข้าพเจ้าอยากกินแล้วฮะ โยนให้มันเหรอ โอ้ มันเดินมา เราไปนั่งให้อาหารตรงนู้นกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห คนกำลังมา เป็นคันรถบัสเลยนะคะ ดีที่เรามาก่อนแป๊บเดียว กวางน่าจะหิวแล้ว กำลังขี้เลยตัวนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาให้อาหารกวางแล้วนะคะ นี่ ยิ้มหน่อย ยิ้มโชว์กล้องหน่อย เราก็จะนั่งให้อาหารกวางกันตรงนี้
ฝากดิ มันยักคอมันยักคอ
มาค่ะ ตัวไหนอยากกินคะ ตัวไหนอยากกินกล้วยบ้าง โอ้โอ้ เย้ย อ่ะ โอ้ย มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาตัวใหญ่ก่อน
โอ้ กลางมอมเลย
กวางที่นี่คือกวางสายพันธุ์รูซ่าค่ะ ในปี 2553 ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ได้เห็นว่าพื้นที่ที่หนองใหญ่มีป่ามีน้ำ มีทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ และมีบริเวณกว้าง เหมาะเป็นที่อยู่ของกวาง ก็เลยประสานงานไปยังกรมปศุสัตว์เพื่อขอกวางมาเลี้ยงที่โครงการค่ะ กรมปศุสัตว์ก็ได้ตอบรับ และส่งกวางอายุ 3 ปีจำนวน 10 ตัว ตัวผู้ 4 ตัว ตัวเมีย 6 ตัว มอบให้กับโครงการค่ะ จนกลายเป็นกวางหลายตัวในทุกวันนี้
เอาแบบ
ตัวนี้ไอตัวนี้แก่แล้วน่าจะจ่าฝูง
โอ้ยกวางอีกหลายตัวเลย มีตัวหนึ่งตรงนู้นนะคะ ยังไม่ได้กินอาหารเลย เมื่อมันยืนอยู่ตัวเดียว เราก็เลยจะเดินไปให้อาหารมันดีกว่า <laughs> น้องแย่มันเลย
หลุดแล้ว
อะไรหลุดอ่ะ อ๋อ จะไปดึงให้มันเหรอ
อ๋อ เขามันผิดเพื่อนด้วยเห็นไหมหัวกะโหลกมันผิดเพื่อน
เหมือนกวางพิการน่ะเหรอ
ประมาณ ดูเขามันเห็นไหม เขามันเอียงผิดเพื่อนเห็นไหม
ใจดี เอาเศษออกให้มัน อันนี้แบบปอกเปลือกด้วย
จะบอกให้มันทำไม
น่าสงสารนะ
เอ๊ะมันพอไหมไม่รู้ ดูพุงหมามัน
ปูให้มันหมดเลยก็ได้ เพราะว่าไม่น่ามีใครเดินมาให้มัน มันอยู่ไกล มันกลัวว่ามันไม่เหมือนเพื่อนไง
เนี่ยเขามันแปลกเพื่อน
นู่นยังมีอีกตัวเดินมา
เนี่ยนั่นตัวผู้
ให้มันอีกอะ หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ อร่อยเลย กำลังอร่อย
ที่นี่ก็จะมีป้ายประวัติความเป็นมาและความรู้เกี่ยวกับกวางสายพันธุ์ลูซ่าให้เราอ่านค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะทางชีววิทยาของกวาง เขาบอกไว้ว่ากวางตัวผู้ทุกชนิดจะมีเขา ตัวเมียไม่มีเขาค่ะ ยกเว้นกวางชะมด ตัวผู้จะไม่มีเขา และกวางเรนเดียร์ชนิดเดียวเท่านั้นที่มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ให้อาหารกวางเป็นหลายตัวมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นศาลาชมกวางหนองใหญ่ชุมพรค่ะ มีศาลาให้นั่งพักด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีขายอาหารปลาด้วย ก็ศาลานี้ แดดร้อนชะมัดเลย เข้ามาในนี้แบบชื่นใจมาก กวางเยอะมากค่ะทุกคน ที่นี่ก็ เมื่อก่อนอ่านใน Google มาเห็นบอกว่าน้ำท่วมหมด เพราะว่าอยู่ในลักษณะภูมิประเทศที่ลุ่มน้ำต่ำ
ใช่แล้วค่ะ ปัญหาของพี่น้องชาวเมืองชุมพรที่ต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่บ่อยๆ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศของตัวเมืองอยู่ในที่ลุ่มต่ำ การระบายน้ำทำได้ยาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชน จึงได้ทรงพระราชดำริและพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงโปรดให้ขุดคลองเพื่อทำระบบระบายน้ำแก้มลิง เพื่อสะสมและรองรับน้ำในปริมาณมากๆ ตั้งชื่อโครงการหนองใหญ่ และขุดคลองขนาดใหญ่เชื่อมต่อการระบายน้ำลงสู่ทะเล นับตั้งแต่นั้นมาปัญหาน้ำท่วมไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
เขาว่ากันว่าสะพานไม้เคี่ยมนี้เป็นสะพานที่ยาวที่สุดใน Google เขียนว่ายาวประมาณ 1 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ อากาศดีมาก แดดร้อนสุดๆไปเลย ว่าเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
สำหรับสถานที่แห่งนี้สะพานไม้เคี่ยมยาวกว่า 1 กิโลเมตร ทอดยาวจากอีกฝั่งไปยังอีกฝั่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่กวางอาศัยอยู่ ก็เลยน่าจะได้ชื่อว่าสะพานชมกวางหนองใหญ่แอทชุมพรค่ะ
<laughs> เราชื่อคือน้องกวางเอง
อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ อากาศดีมาก แถมยังฟรี ไม่เสียค่าเข้าอีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดเข้ามาดูค่ะ และถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรจ้า บ๊ายบาย